ไม่ได้ลายนะ
ไหวไหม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  ไหวไหม
แบบชนพอดีเป็นแขวนอ่ะ
อ้าวยอมที่ไหนยอมที่ไหน ยอมที่ไหนยอมที่ไหน
มันจังหวะพอดีเลยแขวนหมดแล้ว ขึ้นไม่ได้เลย พุทธป่าเปิดลายใหม่เปล่า
โอ้โอ้ไป ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง แม่ สุดยอดเลยไปไป ไปไป ไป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 
ลบลายลบลาย
โอเค ไป ไปไป โอ้
เข้าร่องเดิมเลยอ่ะ
โอ้ยขึ้นได้กว่าจะขึ้นได้ ลากเลย
พอได้
ไปแขวนอีกแล้ว เราแขวนอีกแล้ว
เบาๆเบาๆดึงมา หักขวาได้พี่หักขวามา อย่าไหลดิอย่าไหลเดินหน้ามาเลย ขวามา
ลงไปลูกซีลงมาลูก
ขอหยุด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ